โควิด-19 ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตผู้คนทั่วโลก แต่ยังท้าทายผู้นำทุกประเทศ ว่าจะนำพาประชาชนผ่านวิกฤตได้อย่างไร บางประเทศตอบสนองอย่างรวดเร็วและโปร่งใส ในขณะที่บางแห่งกลับเผชิญความไม่ไว้วางใจ และความสับสนจากประชาชน คำถามคือ ประชาชนมองว่าภาวะผู้นำแบบไหนที่มีประสิทธิภาพจริงในยามวิกฤต ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ อ้างอิงมาจากงานวิจัยที่มีชื่อว่า การรับรู้ของประชาชนเกี่ยวกับคุณสมบัติความเป็นผู้นำในการตอบสนองต่อโควิด-19 เป็นการศึกษาเปรียบเทียบนะครับระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกา ซึ่งงานวิจัยนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาว่าคุณสมบัติของผู้นำแบบไหนที่ประชาชนมองว่าสำคัญต่อการรับมือต่อโควิด โดยจะเน้นเปรียบเทียบระหว่างสองประเทศที่มีบริบททางสังคมและการเมืองแตกต่างกัน ซึ่งคำหลักที่เขาใช้ในการศึกษางานวิจัยนี้นะครับก็คือ ความเชื่อมั่น ความคล่องตัว ความถ่อมตน ความเห็นอกเห็นใจ และการสื่อสารที่โปร่งใส ซึ่งในงานวิจัยนี้ นักวิจัยใช้รูปแบบการวิจัยแบบผสมเชิงลำดับอธิบาย เริ่มจากการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณผ่านแบบสอบถาม จากนั้นจึงเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพโดยการสัมภาษณ์กลุ่ม เพื่อให้ได้ผลอธิบายที่ลึกขึ้น ซึ่งมีกลุ่มตัวอย่างรวมกว่า 255 คน โดยมีคนจากประเทศไทย 168 คน และคนจากประเทศสหรัฐอเมริกา 87 คน ซึ่งเริ่มเก็บข้อมูลระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคมปี 2022 โดยในผลการวิจัยนะครับพบว่าความเชื่อมั่นต่อผู้นำมีความสัมพันธ์โดยตรงกับผลลัพธ์ด้านสุขภาพและสุขภาวะทางจิตของประชาชน เมื่อผู้นำสื่อสารอย่างโปร่งใส ตัดสินใจรวดเร็ว และแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่เดือดร้อน ความไว้วางใจของสังคมก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในประเทศไทย ประชาชนให้ความสำคัญกับการที่ผู้นำเนี่ยแสดงความรับผิดชอบต่อชุมชน และทำงานร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่น ในขณะที่สหรัฐอเมริกา ผู้คนจะให้ค่าน้ำหนักกับการสื่อสารที่สม่ำเสมอ และอิงตามหลักวิทยาศาสตร์มากกว่า แต่ทั้งสองประเทศนะครับก็เห็นพ้องกันว่า ผู้นำที่ฟังเสียงประชาชน คือปัจจัยสำคัญที่สุดของการจัดการวิกฤตที่ดี และความแตกต่างของบริบทวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญต่อการรับรู้ผู้นำด้วยนะครับ เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยมีลักษณะแบบรวมหมู่ ฉะนั้นการตัดสินใจเนี่ยจึงมักยอมรับการนำแบบบนลงล่าง โดยเฉพาะถ้าผู้นำนะครับมีความเมตตาและรับผิดชอบต่อส่วนรวม ส่วนสังคมอเมริกันนะครับเขาเน้นเสรีภาพส่วนบุคคล และการตรวจสอบผู้นำ ดังนั้นนะครับการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาเนี่ยจึงสำคัญกว่าการแสดงความอ่อนน้อม ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับสะท้อนว่าภาวะผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะฮะต้องเข้าใจวัฒนธรรมแห่งความเชื่อของประชาชนด้วย ดังนั้นบทเรียนสำคัญที่เราได้จากงานวิจัยนี้คือ ผู้นำในภาวะวิกฤตไม่ใช่แค่ผู้สั่งการ แต่ต้องเป็นผู้ที่สร้างความเชื่อมั่นและความหวัง การสื่อสารอย่างโปร่งใส การตัดสินใจที่รวดเร็วบนพื้นฐานของข้อมูล และความเห็นอกเห็นใจ คือกุญแจการนำที่แท้จริงครับ ความเชื่อมั่นจากประชาชน คือพลังที่ทำให้ทุกวิกฤตผ่านพ้นไปได้ และข้อมูลทั้งหมดนี้อ้างอิงจากงานวิจัย การรับรู้ของประชาชนเกี่ยวกับคุณสมบัติความเป็นผู้นำในการตอบสนองต่อโควิด-19